สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนๆแห่อาลัยหนุ่มวัย 26 เสียชีวิตกระทันหันมีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งในโลกออนไลน์กำลังร่วมอาลัยต่อการจากไปของนายพานุมาตรจันเมืองหงอายุ 26 ปีชาวบ้านตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังจากเสียชีวิตกระทันหันด้านพ่อของนายพานุมาตรได้กล่าวว่าเนื่องจากนายพานุมาตรไม่มีโรคประจำตัวจึงได้ส่งร่างลูกชายไปยังโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตโดยในโลกโซเชียลเพื่อนๆของนายพานุมาตรต่างเข้ามาโพสต์ข้อความไว้อาลัยถึงเพื่อนรักหลังจากทราบข่าวว่านายพานุมาตรเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ 2 ไม่ถึงวันซึ่งส่วนใหญ่ต่างขอให้นายพานุมาตรไปสู่ภพภูมิที่ดีพร้อมทั้งรำลึกถึงช่วงเวลาดีๆที่มีต่อกันนอกจากนี้ยังติดแฮชแท็กเอาเพื่อนพวกเขาคืนมาอีกด้วยซึ่งจากการบอกเล่าของร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์จันเมืองหงพ่อของผู้เสียชีวิตระบุว่าเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาลูกชายได้ไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่ 2 ที่โรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยเวลา 13 นาฬิกาเมื่อกลับมาถึงบ้านลูกชายบอกญาติว่ารู้สึกปวดที่แขนบริเวณที่ฉีดวัคซีนจนช่วงกลางดึกประมาณ 4 นาฬิกาลูกชายมีอาการไข้ขึ้นสูงจึงโทรแจ้งสายด่วน 1669 และมีรถฉุกเฉินโรงพยาบาลอรัญญประเทศมารับตัวไปที่โรงพยาบาลจนกระทั่งเวลาประมาณ 5:57 นาทีลูกชายได้เสียชีวิตขณะแพทย์กำลังรักษาตัวอยู่นอกจากนี้พ่อผู้เสียชีวิตยังกล่าวอีกว่าครอบครัวยังติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายมากเนื่องจากลูกชายเพิ่งฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 ไปไม่ทันข้ามวันอีกทั้งปกตินายพานุมาตรเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายและตรวจสุขภาพประจำปีและไม่มีโรคประจำตัวซึ่งทางครอบครัวขอให้ส่งร่างนายพานุมาตรไปผ่าชันสูตรที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งอย่างไรก็ตามตามรายงานระบุอีกว่าขณะนี้ทางครอบครัวของนายพานุมาตรอยู่ระหว่างรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อยื่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของนายพานุมาตรซึ่งทางพ่อรับไม่ได้เป็นอย่างมากเนื่องจากลูกชายกำลังมีอนาคตที่ดีซึ่งปัจจุบันนายพานุมาตรทำงานที่องค์การทหารผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศและกำลังจะสอบบรรจุเข้ารับราชการแต่กลับต้องมาเสียชีวิตก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ